ที่ลูก
สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC ทุกผู้ทุกคน
ใช่บานจัง
มื้อนี้ก็ วันที่5เนาะครับเนาะเอ้า
เหยียบหิน
วันที่5เดือนตุลาคมพ.ศ.
ที่ขึ้นนั่นอะไรอยู่นี่ คันมันบ่พุ่นมันขึ้นผสมแล้ว
2565 ครับผม เป็นงัวแยกแม่แยกลูกมาเด้อครับเด้อ นี่นะครับเนาะ
เอิ้นแพทย์ผสมเลยเนี่ย
กึ่งๆลูกกระทบจักหน่อยนั่นครับนมยังขาดๆอยู่ครับเริ่มถึงมีอาการติดสัตว์แล้วครับนี่ ยุค CY C ไลน์ครับลูกเพิ่นแต่ว่า CY 096ยุคแรกๆเลยเนาะครับเนาะแม่นี่ นี่นะครับ จังได้กับลูก CY
หน้าไม้เพื่อ
เกิน100พุ่นแล้วครับ CY 096 100% ครับนี่ตัวแม่เพิ่น
เออ ว่าแยกลูกมาว่าจะว่ามันลอย
นี่นะครับ หนังหนาเป็นหนาครับผม ทั้งหนาทั้งย่นทั้งย่อนเหรอครับ ความหนาความย่นความย่อนกับบ่แพ้ตัวใดเนาะครับเนาะงัวแม่นี่
สูงร้อยเท่าไหร่160ถึงว่า
ความสูง ของเพิ่นนี่
ตัวหัวเจ้าเนี่ย สูงเนี่ย
55 ถึง 60เนาะครับเนาะแม่155 ถึง 60เลยครับ155บวกนี่มีแน่นอนครับผม
เอ้ยงามเบิ่งแล้วน้ำเจ้ายังสัก
เดี๋ยวเพิ่งได้ลูกตัวแรกนะครับเด้อลูกตัวที่สองล้อ
ลูกแรกเขาแยกลูกมันออก
ครับลูก
นมพันแบบครับ
ตัวที่สองล้อผสมนะครับเนาะ ในด้านกีบเล็บกีบเท้าเท่านั้นครับทางงาม หางคุณแล้วครับ เกือบจุดินนะครับเนาะหางเพิ่น นั่นแหละครับกีบเล็บกีบเท้าขาหน้าขาหลังมือเลยครับผม จะเลยนะครับเนาะ จิมีเพิ่นเป็นตาหักครับผมแห่งเหี้ยวดี สเปกนี่หัวชอยเย้ามากเด้อครับเด้อ ถ้าแนวนี้เนาะครับเนาะ
บ่ขึ้นไปตลาดก็บ่รู้หาที่หาหรอกมันคือมันไปขายก็ได้ ม่วน
นั่นแหละครับเบิ่งเอาเลยครับงัวแม่นี่ เป็นตาเนาะครับเนาะ จังถ้าเบิ่งตัวอัน รุ่นกระตอเนาะครับเนาะ
บ่ได้ดากพ่อเขาบ่จ้างบ่ได้ห้วยตรงบ่เข้าบ้านจักเที่ยเด้
ขึ้นมัก หรือว่าอยากได้ก็
เลยล่ะ
ยังทักมาโทรมาเนาะครับในด้านรับประกันกับค่าทกค่าถอนหางมกหางดอกเด้อครับเด้อ รับประกันให้กีบเล็บกีบเท้าเบิดเท่านั้นครับทางงาม คอเข้าดำ กีมีดำคลิปใบหูดำ
บาย
แล้วได้ก็เป็นงัวครบเครื่องเรื่องมดบดครับ ยุค CY C ลายนะครับนี่ ในแม่นี่ก็ลูก CY แน่นอนนะครับเนาะ
ใส่บัก
ถ้าไปใช้พอพันธุ์บัก
จังครับ บัก
หลีกเลี่ยงแต่
แดง
CY อย่างเดียวเนาะครับเนาะ
น่ากว่า
แม่นี่
เราก็แยก
ยกเว้นแต่ CY อย่างเดียวนะครับเนี่ยนอกนั้นก็ใส่ได้เบิดเลยครับ
มันออก
จังไดก็ CY 096แน่นอนแน่นอนครับนี่แม่นี่ ยุคที่ว่า CY C ลายเนาะครับเนาะที่เพิ่นเกิดนี่แม่นี่ ในด้านความเข้มข้นเรื่องสีเพิ่นนี่เบิดเท่านั้นครับ
หัวบอกเขาเจ้าเนี่ย
เพิ่งได้ลูกแรกแล้วครับ
บ่ขายลูกมันแดงทำปื้อปวดแม่มัน
อันนี้ก็ แดงจนเกินแดงหมดครับพูดถึงความแดงของเพิ่นนะครับเนาะ
เขาเป็นขังแยกกันว่าที่ตัวนี้
พูดนะครับบรรทัยเพิ่น
มาตรงเทียบว่าเขาไล่ข้อเพิ่น ลูกเทียมหน่อยนี่
พูดนะครับตะนอกตะนอกเพิ่นตั้งดีครับ น้ำติงมีนิดหน่อยนะครับซ้ำขี่มังวันนะครับ
นี่แหละอีกก้อยหน่อย
แต่ว่าหัวเฉาเยาเอานะครับ FC บ่เอา บ่มัก บ่เอา หัวเฉาเยามากมากครับขันน้ำติงแนวนี่
เออมีแต่จริงบอกเลย
ขันใส่นี่วิกนี่ใส่นี่นะครับเด้อ
เออ
แฟนเพจแฟนครับ
ผู้ใดมี
ของหัวเฉาเยาถ้ามีอยู่กะ โทรหาหัวเฉาเยาได้นะครับเด้อมากมากครับขันน้ำติงแนวนี่
เออ งัวงามใช่น่ะ
มักอยู่ครับขันแนวนี่ ผมสูงกันนั่นแหละครับ
โอ้หีมันติด
ตามที่ผมบอก แฟนเพจแฟนคลับด้วยครับเด้อ หัวเชียงดีครับผม
น้ำเมียกำลังออก มันขึ้นหอย
ถ้าเพียรเป็นแห่งแนวนี้ก็ได้การนะครับนี่
ทำจังได๋ผมบ่ขายแม่มันเดี๋ยวเห็นอยู่มันน่ะงาม
ตามที่หัวเฉาเย่า เคยเลี้ยงงัวมาเนาะครับเคยดูแลงัวมา ถ้าแนวนี้ได้การสมติดง่ายครับแนวนี้ ลูกแรกเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในเย้าไก่ครับแม่นี่ คุณนะครับ
หน้าหงายเพ้อ
วานเล็บมาเอารถครับกีบเล็บกีบเท่าเพิ่น
มันมี ปากเปียเท่าเปียหรอก กินเป็นกินหญ้าเพราะว่าเดี๋ยวไปตัดหญ้าได้ว่ามันนอน
บ่มีการผ่านเป็นลำปีมาเนาะครับเนาะแม่นี่ปลอดภัยไร้กังวลครับผม
ปลอดภัยเนี่ย
ว่าที่ดีที่สุดก็คือแม่นี่เพิ่นฉีดป้องกันลำปีมาเรียบร้อยเลยเนาะครับเนาะ นั่นนะครับด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา
ไปทุกคนนี่
นั่นครับเบิ่งเอาเลยครับผม
ที่สิย่างน้ำเจ้าเนี่ย
อย่าไปอยู่น้ำบ่
เดี๋ยวอื่นยังไปลูก
แฟนเพจแฟนครับขึ้นมากระด้วนนะครับนะ ถ้าแฟนเพจแฟนคลับว่ามากะเมื่อเกินวันพฤหัสเนาะ เมื่อเกินวันศุกร์ครับผม ก็สิไปอยู่ขอกของเฉียวยอคือเก่าครับ คลิปนี้จบไว้เท่านี้ครับผม ขึ้นมาอย่าได้โทรมาครับ
เอาพวกสัตว์ โอ้ใบ
สองสาวนี่ว่าได้เปิดนะครับเด้อสองสาวนี่เนาะครับเนาะ ให้แฟนเพจแฟนคลับเบิ่งซื่อๆถึงว่าสาวจำนวนอยู่สองตัวครับ
เอาจะบอกเลยจะมาวันนี้
นี่นะครับ
จะห้องเดียว นี่ก็ได้
สำนีไม่ได้เปิดนะครับเนาะ เอามาแต่น้อยๆครับ ทำตัวอันที่
เอาตั้งแต่เป็นสาวน้อยเขาก็เป็นซื้อมาผมก็ออกนุ่มแล้วว่าซื้อเป็นรถโต้มา
มาบอกดอก
ขึ้นแล้วไม่เหลือแล้วเนี่ย
ขึ้น
ไปละ
นั่นนะครับพาเขาคอกระบาดครับ แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาอยากได้กระดวนนะครับเด้อ เปิดไว้เวลาครับเมื่อแม่นี่ เปิดไว้62ครับผม
แม่นี่วะ
62,000เนาะครับเนาะส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม คลิปนี้จบไว้เท่านี้นะครับผมขึ้นมาอยากได้ด่วนครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานภาคอื่นรวมพลังหารสองคือเก่าเนาะครับเนาะ
ว้าว
โอ้ ซุ้มนี่ประมาณนะครับนี่ซุ้มนี่ ตัดหญ้าไม่หัวครับนี่ซุ้มนี่ เอาเลยครับคลิปนี้จบไปเท่านี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับแฟนครับแฟนเพจ FC ทุกคนทุกคนคลิปนี้จบไปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ